วิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงประสบการณ์ในการใช้งานกล้องแล้วก็เพิ่มซื้อกล้องเพิ่มเข้ามาใช้ในระบบนิเวศในการทำงานของผมนะครับ นั่นก็คือกล้องตัวใหม่ Panasonic Lumix S5 Mark II แล้วก็ Mark IIS ที่ถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับ ว่าผมมีวิธีคิดอย่างไรในการเลือกเจ้า Panasonic S5 Mark II แล้วก็ Mark IIX เนี่ยมาใช้ในระบบนิเวศในการทำงานของผมจะเป็นยังไงไปชมครับ เกริ่นนิดนึงกันก่อนนะครับว่าเมื่อก่อนนี้ตอนที่ผมเข้าสู่วงการการใช้งานกล้อง mirrorless ใหม่ๆเนี่ยจากการย้ายจากกล้อง DSLR นะครับมาใช้เป็นกล้อง mirrorless เนี่ยกล้อง Sony ตัวแรกที่ผมเลือกใช้เนี่ยคือกล้อง Sony Alpha A6500 นะครับ A6500 เนี่ยตอนนั้นสิ่งที่ทำให้ผมประทับใจมากที่สุดกับกล้อง mirrorless เนี่ยมันคือเรื่องของเทคโนโลยีที่เราสามารถเห็นภาพก่อนที่เราจะบันทึกได้ เห็นภาพ final ก่อนที่เราจะบันทึกได้ในทันที แล้วก็ระบบ auto focus ที่ต้องบอกว่าโคตรจะแม่นยำในยุคนั้น แล้วก็โคตรจะรวดเร็วนะครับมันรวดเร็วมากๆ มันทันใจมากๆ แล้วก็มันไว้ใจได้มากๆ ตลอดระยะเวลาประมาณ 10 ปีที่ผ่านมานะครับ ผมก็ใช้งานกล้อง Sony เนี่ยมาโดยตลอด แล้วก็เรียกว่างอกเงยอุปกรณ์เสริมเลนส์ต่างๆ อุปกรณ์ที่ใช้งานเกี่ยวกับกล้อง Sony เนี่ยเรียกว่าเต็มระบบกันเลยทีเดียว มีอุปกรณ์ที่คิดว่าจำเป็นเนี่ยทุกอย่างในการใช้งานเนี่ยที่ใช้งานร่วมกันกับกล้อง Sony เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็มีความสุขกับการใช้งานมาจนถึงช่วงในระยะหลังๆ มานี้เองครับ ที่รูปแบบการทำคอนเทนต์เนี่ยมันค่อนข้างเปลี่ยนไปนะครับ ปัจจุบันนี้เรามีแพลตฟอร์มคอนเทนต์ที่จะต้องใช้วิดีโอทั้งแนวตั้งแนวนอน แพลตฟอร์มวิดีโอแบบแนวตั้งเนี่ยก็มาแรงมากเหลือเกิน แต่ว่าแนวนอนเราก็ไม่สามารถที่จะทิ้งได้ แล้วโดยปกตินะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้กล้องกันแบบตัวเดิมๆของ Sony เนี่ยที่สามารถถ่าย ratio แบบ 16:9 ได้นะครับ นั่นก็คือแนวนอนแบบที่วิดีโอแบบที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในตอนนี้ มันเป็น ratio มาตรฐาน เราสามารถที่จะนำมาตัดต่อเป็นแนวตั้ง เพียงแต่ว่าพื้นที่ในการใช้งานเนี่ยมันอาจจะมีการเหลือเฟรม มีการจัดองค์ประกอบภาพที่ไม่ได้ดั่งใจเท่าที่ควร เพราะว่าเวลาที่เราถ่ายด้วย ratio แบบ 16:9 เนี่ยก็ต้องบอกว่าพื้นที่ด้านบนด้านล่างเนี่ยมันไม่ได้เหลือมากพอ จึงเป็นที่มาที่ผมเริ่มมองหาวิธีการทำงานใหม่ๆ ที่จะทำให้รูปแบบการทำงานของผมเนี่ยเพื่อที่จะตัดต่อวิดีโอในการถ่ายครั้งเดียวนะครับให้สามารถใช้ได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนเนี่ยมันเกิดประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็เกิดประสิทธิผลมากขึ้น พอเทคโนโลยีการถ่ายวิดีโอแบบ Open Gate เนี่ยถูกเปิดตัวขึ้นมาใน กล้อง mirrorless ของ Panasonic นะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่ผมสนใจมากๆ เพียงแต่ว่ากล้อง Panasonic ก่อนหน้านี้เมื่อช่วงสักแบบ 3 ปีก่อน 4 ปีก่อนนะครับใน Panasonic S5 ตัวแรกที่สามารถถ่าย Open Gate ได้นะครับ มันยังไม่ตอบสนองการทำงานของผมในแบบที่ผมต้องการกล้องที่สามารถที่จะทำงานแบบ Auto Focus ได้ดีนะครับ ได้ดีมากๆ แต่ตอนนั้นน่ะกล้อง Panasonic เนี่ยมันยังเป็นกล้องที่มีความสามารถในการโฟกัสแบบที่ไม่ค่อยดีนะครับ แบบที่ไม่ค่อยดี ยังใช้เทคโนโลยีการโฟกัสแบบเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยที่เรียกว่าเป็น contrast detection นะครับ มันเลยทำให้กล้อง Panasonic เนี่ยตลอดมาไม่เคยอยู่ในสายตาของผม แม้ว่ามันจะมีฟีเจอร์อื่นๆ ที่ต้องบอกว่ามันน่าสนใจมากๆ ผมเคยพยายามที่จะแบบไปค้นหาข้อมูลไปสืบดูข้อมูลไปเช็คข้อมูล เพื่อที่จะพยายามคิดให้ได้ว่า ผมอยากจะใช้ Panasonic เนี่ยทำยังไงมันถึงจะตอบโจทย์ผม มันไม่เคยตอบโจทย์ผมได้เลย จนกระทั่งการมาถึงของ Panasonic S5 Mark II นะครับที่เปิดตัวไปแล้ว มีการปรับปรุงในเรื่องของเทคโนโลยีการโฟกัสภาพนำเอาเทคโนโลยีแบบ Phase Detection เข้ามาใช้ในกล้อง Panasonic S5 Mark II สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันแก้ปัญหา Pain Point เดิมๆของกล้อง Panasonic ที่มีระบบ Auto Focus ไม่ค่อยดี ให้ทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น สามารถที่จะมีความไว้วางใจในระบบ Auto Focus มันได้ดีเพิ่มขึ้นในระดับหนึ่ง แม้ว่าจะยังเทียบเคียงหรือว่าไปเทียบเท่ากับเจ้าตลาดอย่าง Sony เขาไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันก็ถือว่าทำงานได้ดีในระดับหนึ่งแล้ว จากที่ผมใช้เวลานะครับในการที่สำรวจตรวจสอบแล้วก็ดูปัญหา ดูข้อสังเกต ดูจุดที่เราจะต้องสนใจในการที่ถ้าเกิดเราจะซื้อกล้อง Panasonic Lumix S5 Mark II มาใช้เนี่ย มันจะต้องมีข้อกังวลหรือว่า จุดไหนที่มันต้องสนใจบ้าง ก็ต้องบอกว่า เรื่องเดียวที่กล้อง Panasonic S5 Mark II เนี่ย มันยังเป็นจุดที่ยังเป็นจุดอ่อนอยู่ มันก็คงยังเป็นเรื่องของ Auto Focus ที่ถึงแม้ว่ามันจะถูกพัฒนาขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ดีที่สุด แต่ว่าพอมองไปรอบๆตัวมัน พอมองไปที่รอบๆบริบทของตัวกล้องอุปกรณ์ที่เราจะใช้งานเนี่ย ก็ต้องบอกว่า Panasonic S5 Mark II เนี่ยเป็นกล้องที่ดี มากๆ ถ้าเกิดเรายอมแลกในเรื่องของคุณภาพการ Auto Focus ที่อาจจะแบบเก่งไม่เท่า Sony ลดลงไปนิดนึง ลดลงไปนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันสามารถทำงานได้เป็นอย่างดีมากๆเนี่ย ผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นโอกาสที่ผมจะได้ลองใช้เทคโนโลยีในการถ่ายวิดีโอแบบ Open Gate เสียทีนะครับ โดยที่วิดีโอแบบ Open Gate ที่ Panasonic S5 Mark II เนี่ยสามารถถ่ายได้ ก็มีความละเอียดสูงถึง 6K สูงถึง 6K เลยทีเดียวครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นพื้นที่ที่ทำให้เราสามารถเหลือพื้นที่ไป crop แล้วใช้งานต่อเนี่ยได้อย่างง่ายดายมากเลยทีเดียว ตรงนี้ผมก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะถึงเวลาแล้วมั้งที่ผมอยากจะลองเปิดใจในการซื้อหากล้องที่มันไม่ใช่กล้องโซนี่มาใช้ในการทำงานจริงจังแบบของผม จึงเป็นที่มาของคลิปนี้ครับ ซึ่งพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยี Open Gate เนี่ยก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้มันมีกล้องเพียงแค่ไม่กี่ตัวนะครับ โดยเฉพาะกล้อง Panasonic ด้วยซ้ำที่สามารถถ่ายวิดีโอแบบ Open Gate ได้อย่างเช่น GH7 นะครับที่สามารถถ่ายวิดีโอแบบ Open Gate ได้ Panasonic GH7 นะครับ GH7 เนี่ย มันก็มีระบบ Auto Focus แบบใหม่ที่เป็น Phase Detection ขึ้นมาแล้ว แต่ด้วยความที่มันเป็นกล้องแบบ Micro Four Thirds มีเซ็นเซอร์ที่ขนาดค่อนข้างเล็กนะครับสำหรับงานของผมเนี่ยที่จำเป็นที่จะต้องใช้งานวิดีโอที่มี Depth of Field นะครับ มีความตื้นลึก มีความระยะชัดลึกชัดตื้นมากๆเนี่ย ก็ต้องบอกว่าไอตัว GH7 เนี่ยมันอาจจะไม่ตอบโจทย์ในการทำงานแบบของผม ผมก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้ลองใช้มันสักที โดยที่มาถึงปัจจุบันนี้นะครับในปี 2025 เนี่ย มันก็ค่อยๆ ค่ายกล้องต่างๆเนี่ยค่อยๆ ทยอยมีกล้องแบบ Open Gate เปิดตัวออกมาอย่างเช่นล่าสุดกับ Canon EOS C50 ที่สามารถถ่ายวิดีโอแบบ Open Gate ได้ถึง 7K เลยทีเดียว แล้วสามารถถ่ายได้ที่ 60 frame rate ด้วย ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันเป็น กล้องที่น่าสนใจในการทำงานมากๆ แต่ว่าก็แน่นอนครับ กล้องที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ๆนะครับ ราคามันก็แรง แม้ว่าคุณภาพของมันนะครับ เมื่อเทียบกับราคาเนี่ยกับราคาประมาณสัก120,000ที่ได้ยินมานะครับ อาจจะเป็นราคาที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็คุ้มค่าในการลงทุนในการทำงานมากๆ แต่ว่า เบื้องต้นเนี่ยการที่เราจะลงทุน120,000กับการที่เราจะได้ใช้ อุปกรณ์ที่เราจะต้องเพิ่มอุปกรณ์เสริมใหม่ทั้งหมดเลยเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากเกินไป แล้วทำไมผมถึงตัดสินใจมาเลือก Panasonic S5 ตัวนี้มาใช้งาน เหตุผลข้อแรกเลยครับ ราคามือสองในปัจจุบันนี้ มันถูกมาก Panasonic S5 Mark II ตัวนี้นะครับ ผมได้ราคา body เปล่าๆนะครับมาอยู่ที่ 35,000 บาท ก็ต้องบอกว่ามันเป็นกล้องที่มีสเปคการทำงานนะครับ เทียบเคียงกันกับกล้อง Sony A7 Mark IV เลย แล้วถ้าเกิดว่าสเปคมันเป็นสเปคแบบเดียวกันแบบนี้นะครับ แต่ในราคามือสองอะที่เราสามารถหาได้ที่ราคาเพียงแค่ 35,000 บาทเนี่ย ผมก็มองว่ามันเป็นโอกาสที่ทำให้เราเนี่ย ได้มีโอกาสลองในการใช้งานอุปกรณ์จากค่ายใหม่ๆ ที่เราไม่ได้มีประสบการณ์กับมันมากนักในการทำงาน เพื่อให้ ได้เปิดโอกาสตัวเองในการทดลองใช้สิ่งใหม่ๆแหละ แล้วจะได้รู้กันไปว่าเทคโนโลยีที่เราสนใจเนี่ยมันเหมาะสมกับตัวเราเองหรือเปล่า ผมขออนุญาต spoil ความคิดเห็นเกี่ยวเรื่องของ Open Gate ไปเลยแล้วกันนะครับ ว่าต้องบอกว่า Open Gate กับวิธีการถ่ายวิดีโอแบบของผมเนี่ยมันช่างเข้ากัน แล้วก็ผมชื่นชอบการถ่ายวิดีโอแบบ Open Gate มากๆ เลยทีเดียว เรียกว่าตอนนี้ผมแทบจะไม่สามารถขาด การถ่ายวิดีโอแบบ Open Gate อีกต่อไปได้แล้วครับ พูดถึงเรื่องของราคากับการถ่ายวิดีโอแบบ Open Gate นะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของการเทียบเคียงสเปคว่าเจ้ากล้อง Panasonic S5 Mark II ตัวนี้มันมีสเปคใกล้เคียงกันกับ Sony A7 Mark IV แต่ว่า Sony A7 Mark IV เนี่ยเขาสามารถที่จะถ่ายวิดีโอแบบ All I ได้โดยใช้การ์ด CF Express Type A ของทาง Sony เอง หรืออาจจะใช้ การ์ดแบบ SD card UHS-II ที่มีมาตรฐานแบบ V90 ขึ้นไปในการถ่ายวิดีโอเนี่ยก็ต้องบอกว่า ตัว Panasonic S5 Mark II เนี่ยมันไม่สามารถถ่ายวิดีโอแบบ All I ที่เป็นวิดีโอที่มีคุณสมบัติในการบันทึกวิดีโอแบบทุกเฟรมลงไปในตัวเนื้อไฟล์ทำให้วิดีโอเนี่ยมีคุณภาพสูงได้ S5 Mark II เนี่ยทำไม่ได้ แต่ว่า S5 Mark II X นะครับที่ถ่ายผมอยู่ตอนนี้มันสามารถทำได้ในราคาค่าตัวนะครับที่ต้องบอกว่าราคามือหนึ่งเนี่ยมันต่างกันประมาณสัก 7,000 บาท ซึ่งราคาที่มันต่างกัน 7,000 บาทเนี่ยพอมันเป็นราคามือสองนะครับผมได้เจ้า Panasonic S5 Mark II X มือสองนะครับตัวที่ถ่ายผมอยู่ตอนนี้มาในราคาเพียงแค่ 42,000 บาท ต้องบอกว่าเป็นราคาที่ถูกกว่าSony A7 Mark IV อีกนะครับ ซึ่งพอราคามันถูกกว่าแบบนี้แน่นอนครับมันทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายมากเลยในการที่จะลองซื้อ Panasonic Lumix S5 Mark II X มาลองใช้งานเพิ่มอีกตัวหนึ่ง เพราะว่าราคาที่ถูกลงมากกว่ากันขนาดนี้นะครับ ในวันที่ผมซื้อเนี่ยในวันที่ผมตัดสินใจซื้อนะครับ ต้องบอกว่ากล้อง Sony A7 Mark IV เนี่ยราคามือสองเนี่ยยังอยู่แถวแตะแถวแถวราวๆ50,000 บาท ราคายังอยู่แตะราวๆแถว 50,000 บาท หรือว่า 40,000 ไปปลาย 50,000 บาท ก็ต้องบอกว่ามันยังมีส่วนต่างของราคาที่ค่อนข้างแตกต่างกันอยู่พอสมควร แล้วส่วนต่างของราคาที่แตกต่างกันอยู่ประมาณนี้ประมาณสัก 10,000 บาทกลมๆแล้วกันนะครับ เราสามารถที่เอาไปต่อยอดในการซื้อเลนส์ในการซื้ออุปกรณ์เสริมมาทำงานได้อีกหลายชิ้นเลยทีเดียว ก็ต้องบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดราคามันถูกลงทำให้เราสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำให้ผมเปิดใจ แล้วก็ซื้อเจ้า Panasonic S5 Mark II X เนี่ยมาลองใช้ได้ง่ายมากขึ้นด้วย ถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เป็นส่วนสำคัญในการที่เราจะตัดสินใจเลือกซื้อกล้อง Panasonic มาใช้นะครับ อีกปัจจัยหนึ่งที่ผมมองว่าสำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือกล้อง Panasonic Lumix S5 Mark II X เวลาที่เขาบันทึกไฟล์วิดีโอเนี่ยเขามีโหมดในการบันทึกภาพแบบ 2 แบบ แบบแรกคือแบบทั่วๆไปนั่นคือถ่ายวิดีโอแบบ long GOP นะครับด้วย codec แบบ H264 H265 ใดๆก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะถ่ายวิดีโอแบบ All I หรือแม้แต่จะถ่าย ProRes หรือแม้แต่จะถ่าย ProRes RAW ที่มีความสามารถที่สูงขึ้นของตัวไฟล์วิดีโอ ให้เราไป grading ให้เราไปทำสีต่อ ตัวไฟล์เนี่ยมันจะมีขนาดที่ใหญ่มาก แต่ว่า Panasonic S5 Mark II X เนี่ยมันสามารถที่จะเชื่อมต่อ SSD แบบภายนอกนะครับในการที่จะถ่ายวิดีโอแบบ All I หรือว่า ProRes หรือว่า ProRes RAW นะครับทำให้ต้นทุนในการถ่ายวิดีโอของเราเนี่ยถูกลงจากการที่เราซื้อเพียงแค่ SSD ที่ใช้งานได้ในระดับทั่วๆไปนะครับ1เทราไบต์เนี่ยราคาไม่กี่พันบาท แต่ถ้าเกิดไปเปรียบเทียบกันกับการที่ถ้าเกิดเราอยากจะถ่ายวิดีโอแบบ All I ในกล้อง Sony ซึ่งมันก็ไม่สามารถถ่าย ProRes หรือ ProRes RAW ได้ด้วยนะครับในตัวกล้องเนี่ยเราก็ต้อง ซื้อการ์ด Sony แบบ CF Express Type A มาถ่าย ซึ่งถ้าเกิดว่าในราคาความจุ1เทราไบต์เหมือนกันเนี่ยก็ต้องบอกว่าราคามันหลายหมื่นบาทเลยทีเดียว ซึ่งราคาส่วนต่างตรงนี้นะครับผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเรามองถึงต้นทุนในความประหยัดในความคุ้มค่าในการลงทุนเพื่อการทำงานแล้วเนี่ย นอกจาก Panasonic นะครับเขาจะมีตัวกล้องที่มีราคาที่ถูกกว่าในตลาดมือสองนะครับขีดเส้นใต้ตรงนี้ มีราคาที่ถูกกว่าแล้วเนี่ยตัว media หรือว่าตัว SSD ตัว Storage ต่างๆ ที่จะเอามาใช้ในการทำงานในการถ่ายวิดีโอของเราเนี่ยก็มีราคาถูกกว่ามากด้วย โดยที่ถ้าเกิดเราไม่ได้ถ่ายวิดีโอแบบ ProRes หรือ All I หรือ ProRes RAW เนี่ย เราใช้เพียงแค่การ์ด SD การ์ดธรรมดา แบบ V30 แบบเนี้ย ที่มันมีราคาเพียงแค่แบบไม่กี่บาทอะต่อกิกะไบต์อะมาใช้งานได้เลย โดยที่สามารถถ่ายได้ทุกความละเอียดนะครับ ผมใช้ SD card แบบ V30 ธรรมดาเนี่ยในการถ่ายวิดีโอแบบ Open Gate ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้ แบบ 6K โดยที่ไม่ต้องแบบไปลงทุนซื้อการ์ดอะไรเพิ่มแล้วการ์ดแบบ SD การ์ดแบบ V30 แบบนี้อย่างการ์ดที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ มีขนาด 256 กิกะไบต์ราคาแผ่นหนึ่ง750 บาท มันแบบมันถูกมากๆ ทำให้การลงทุนในการทำงานเบื้องต้นเนี่ย ถ้าเกิดเราใช้ Lumix นะครับ มันจะมีต้นทุนในการทำงานแง่มุมอื่นๆ ส่วนอื่นเนี่ยที่ค่อนข้างถูกลงมากๆเลยทีเดียว โดยเฉพาะ storage card อีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะชวนคุยนะครับ นั่นคือเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องจ่ายไปกับเลนส์ของL mount ที่จะเอามาใช้กับ Panasonic Lumix S5 Series เนี่ยนะครับ แม้ว่าเลนส์ L mount นะครับจะเป็นเลนส์ที่เพิ่ง เปิดตัวมาได้ไม่กี่ปีมานี้นะครับ แล้วก็ยังมีเลนส์ในตลาดไม่มาก แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยในปี 2025 นี้ก็ต้องบอกว่า เลนส์ที่ออกมาแล้วหลาย ๆ ตัวเนี่ยมันมีคุณภาพที่ดีมาก ๆ แล้วในตลาดเนี่ยราคามือสองเนี่ยราคามันค่อนข้างถูก อย่างเช่นเลนส์ค่ายของเขาเอง แม้แต่ตัวเลนส์ kit เนี่ยนะครับที่ใช้ถ่ายวิดีโอผมอยู่ในตอนนี้คือเลนส์ 20 ถึง 60 มิลลิเมตรนะครับ f 3.5 ถึง 5.6 ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเลนส์ที่มีคุณภาพดีมาก ๆ แถมราคามือสองถูกมาก ๆ อีกด้วยราคาไม่กี่พันเองนะครับคำว่าไม่กี่พันก็คือราคาประมาณสัก 6-7 พันอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นราคาที่ผมรู้สึกว่าแม้ว่ามันจะไม่ใช่เลนส์เกรดโปรนะครับ แต่ว่า คุณภาพของมันเนี่ยไม่ได้หนีไปจากเลนส์เกรดโปรเลยทีเดียว เพียงแต่ว่ามันอาจจะแบบทำ depth of field ทำหน้าชัดหลังเบลอ อะไรอย่างเงี้ยได้น้อยกว่า แต่ว่าความสะดวกในการทำงานรวมไปถึงความคมชัดในการทำงานของเลนส์ตัวนี้มันก็ค่อนข้างดีมากๆ แถม L mount นะครับเขาก็ยังมี L mount Alliance ทำให้ระบบ L mount เองเนี่ยมันจะมีเลนส์ที่ถูกออกแบบมาจากค่ายต่างๆเนี่ยมากมายมากยิ่งขึ้น ผมยกตัวอย่างง่ายๆ L mount เนี่ยชื่อมาย่อมาจาก Leica Mount แน่นอน เราสามารถเอา Leica L mount มาใช้ได้ และ Panasonic เขาก็มีเลนส์ค่ายของเขาเอง เราก็สามารถที่จะซื้อหา Panasonic L mount มาใช้ได้ Sigma เป็นค่ายเลนส์ที่เรียกว่าเป็นเลนส์ที่มีอยู่ในตู้ผมเยอะมาก เพราะผมชื่นชอบในเรื่องของความคมชัด แล้วก็ราคาที่คุ้มค่าของเลนส์ Sigma เนี่ย ก็ต้องบอกว่าเขาก็เป็นพันธมิตรกับ ทาง L mount นะครับทำให้เลนส์ของ Sigma เนี่ยเรียกว่าแทบทุกตัวที่ Sigma เปิดตัวมาขายเนี่ยมี L mount อยู่ด้วยเสมอ และการที่ผมใช้เลนส์ Sigma เป็นหลักอยู่แล้วเนี่ย มันก็เลยตัดปัญหาในเรื่องของความต้องการเลนส์แบบแปลกๆ หรือว่าแบบอื่นๆ ไปได้แทบจะหมดเลยครับ เพราะว่าเลนส์ที่ผมอยากได้เนี่ยของ Sigma เนี่ยมันออกมาเป็น L mount ทั้งหมด ดังนั้นผมแค่เปลี่ยนจากเลนส์ Sony มาเป็น L mount แล้วผมก็สามารถใช้งานได้ทันที ประเด็นหนึ่งที่เป็นส่วนช่วยให้ผมตัดสินใจในการเลือกซื้อกล้อง Panasonic Lumix S5 Mark II มาใช้เนี่ยเรื่องหนึ่งที่ผมมองว่ามันเป็นเรื่องสำคัญนั่นคือเรื่องของความไว้ใจได้ในการทำงาน ตัวผมเองนะครับใช้กล้อง Sony มาเยอะแยะมากมาย แต่แน่นอนหลาย ๆ ตัวนะครับที่ผมใช้เนี่ยก็เป็นกล้องในระดับเกรดโปรพวก FX3 A7 S Mark 3 อะไรพวกนี้ที่ มันมีความไว้ใจได้ มันมีเสถียรภาพในการทำงานค่อนข้างสูง แต่ในกล้องบางตัวนะครับ อย่างเช่นSony A67 ที่ทุกวันนี้ผมแทบจะใช้เป็นกล้องเว็บแคมไปตลอดกาลแล้วเนี่ย หรือ A7 Mark IV นะครับ ต้องบอกว่ามันมีปัญหาในเรื่องของการทำงานแล้ว overheat อยู่บ่อยครั้ง หลาย ๆ ครั้งนะครับที่ผมเอากล้องพวกนี้ออกไปถ่าย แล้วก็ถ่ายวิดีโอแบบ 4K 60 เนี่ย ในสภาพกลางแดด มันก็มีอาการ heat ดับอยู่เสมอ ๆ ที่เมืองนอกนะครับเขาก็มีการ test ในเรื่องของ overheat ของกล้อง A7 Mark IV กันให้เห็นอยู่เยอะแยะมากมาย ประกอบกับประสบการณ์ส่วนตัวด้วยแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่ากล้อง Sony เนี่ยมันไม่ใช่กล้องเกรดโปรนะครับ ความไว้วางใจในการที่มันจะสามารถทำงานได้ในทุกๆ สภาพอากาศเนี่ยก็มีน้อยลงไปตามลำดับ แต่ว่า Panasonic S5 Mark II เนี่ยมันเป็นกล้องที่ถูกออกแบบมาให้มีพัดลมที่ดูดอากาศจากทางด้านหน้า แล้วก็เป่าไปทางด้านข้าง เพื่อให้ตัวระบบกล้องเนี่ยทำงานได้อย่างมีเสถียรภาพมากขึ้น ไม่เกิดอาการ overheat ที่ผ่านมานะครับผมลองเอา Panasonic S5 Mark II X เนี่ยไปลองถ่ายงานมาแบบทั้งวัน ใช้กล้องตัวเดียวเลยแล้วก็ถ่ายงานทั้งวันทั้งวันเลยจริงๆนะครับทั้งวันนี้คือตั้งแต่8โมงเช้ายัน5โมงเย็นอะไรเงี้ยแล้วก็ลุยกันตลอดเวลามีทั้งกลางแจ้งมีทั้งในร่ม ต้องบอกว่าไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ Overheat มากวนใจเลยทีเดียว ทั้งๆที่ถ่ายวิดีโอแบบ 6K นะครับที่เป็นแบบ Open Gate ตลอดเวลาด้วย จากการทดสอบนี้นะครับหรือว่าจากการใช้งานนี้ก็ต้องบอกว่ามันทำให้ผมเนี่ยสบายใจที่ถ้าเกิดว่าผมจะเลือกใช้ Panasonic Lumix S5 Mark II เนี่ยในการทำงานเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ Overheat อย่างแน่นอน เรื่องสุดท้ายนะครับก็เป็นเรื่องของระบบการสั่นของ Panasonic ที่หลายคนคงได้ยินกิตติศัพท์ของตัวมันมามากพอแล้วว่ามันมีกิตติศัพท์ในเรื่องของระบบการสั่นที่ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยที่ค่อนข้างดีมากๆ แม้ว่ามันจะไม่ได้ดีที่สุดในโลกอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่ามันดีกว่ากล้อง Sony ที่ผมใช้มาทุกตัวเลยทีเดียวจากการที่ผมได้ลองใช้เองนะครับ หลายๆ ครั้งเนี่ยปกติแล้วผมชอบเป็นคนชอบที่จะแบบถือกล้องแล้วก็ถ่ายวิดีโอแบบ handheld ซึ่งการถ่ายวิดีโอ handheld ของผมเนี่ยมันทำให้ผมได้มุมมองภาพแบบออร์แกนิก แต่ว่าเวลาผมใช้กล้อง Sony เนี่ยหลาย ๆ ครั้ง ผมจำเป็นที่จะต้องเปิดระบบการสั่นขั้นสูงของ ตัว Sony เอง เพื่อทำให้การถ่ายวิดีโอ handheld เนี่ยมันมีคุณภาพที่ไม่แย่จนเกินไป แล้วก็มันยังคงเป็นการสั่นที่เรียกว่าใช้งานได้ในระดับหนึ่ง แต่พอมาเป็น Panasonic S5 Mark II ทั้ง 2 ตัวของผมเนี่ย ผมได้ลองใช้ในระบบการสั่นแบบธรรมดา โดยที่ไม่ต้องใช้ EIS หรือว่าระบบการสั่นแบบพิเศษที่เป็นการ crop sensor เพิ่มขึ้นไปเพื่อให้ภาพมันนิ่งขึ้นนะครับ แค่ระบบการสั่นธรรมดาของมันเนี่ยก็ต้องบอกว่าชนะในส่วนของ Sony แบบกินขาดไปเลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้ผมก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าระบบการสั่นในตัวกล้องมาทำงานได้ดีขนาดนี้ มันก็เป็นเหตุผลที่ผมจะหยิบเจ้า Panasonic S5 Mark II เนี่ยมาใช้บ่อยๆ ได้แน่นอน โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าภาพที่ได้เนี่ยจะสั่นมากน้อยขนาดไหน และทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเหตุผลที่ผมเลือกเจ้า Panasonic Lumix S5 Mark II แล้วก็ Mark IIX เนี่ยมาใช้งานเพิ่มเติมในระบบการทำงานของทีมงานของผมนะครับ ผมรู้สึกว่าหลังจากที่ผมปรับตัวมาใช้เนี่ยแม้ว่ามันจะไม่ถึงกับแบบเปลี่ยนโลกในการทำงานของผมไปเลย แต่ส่วนหนึ่งที่มันช่วยงานผมได้มากๆ คือเทคโนโลยีการถ่ายวิดีโอแบบ Open Gate แล้วก็ความไว้วางใจได้ในการทำงานของมัน การปรับตัวนะครับเรื่องของการย้ายค่ายจาก สำหรับคนถ่ายวิดีโออย่างเราเนี่ยการย้ายค่ายจาก Sony มาเป็น Panasonic เนี่ย หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันจะมีการปรับตัวที่ค่อนข้างสูง แต่ว่าสำหรับผมนะครับผมใช้เวลาปรับตัวจากการใช้กล้อง Sony เนี่ยปรับตัวมาใช้ Lumix เนี่ยผมใช้เวลาประมาณสัก 2-3 วัน ผมรู้สึกว่าผมปรับตัวเข้ากับการทำงานของระบบกล้อง Panasonic ได้แล้ว แม้ว่าจะยังไม่สมบูรณ์นะแต่ว่า วิธีการทำงานเบื้องต้นโดยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตั้งค่ากล้องต่างๆ เพื่อที่จะให้กล้องทำงานได้อย่างใจของเราเนี่ย ผมก็เรียนรู้แล้วก็จดจำแล้วก็สามารถที่จะควบคุมกล้องของผมเนี่ยให้ทำงานได้อย่างราบรื่น โดยที่ระยะเวลาในการปรับตัวเนี่ยมันไม่ได้เยอะแยะมากมายขนาดนั้น ถ้าเกิดเราใช้งานกล้อง mirrorless ในการถ่ายวิดีโอหรือแม้แต่เราใช้งานกล้องโซนี่เนี่ยมาอย่างหนักหน่วงอยู่แล้ว เราคุ้นเคยเกี่ยวกับเรื่องของรูปแบบในการตั้งค่ากล้อง การใช้ฟีเจอร์ลัดต่างๆ เพื่อให้งานของเราเนี่ยมันสะดวกมากขึ้น กล้อง Panasonic Lumix S5 เนี่ยต้องบอกว่าแทบจะไม่มีคุณสมบัติอะไรที่แตกต่างกันเลย มันจะแตกต่างแค่ชื่อของเมนูต่างๆ ที่มันอาจจะมีวิธีการตั้งค่าที่ต่างกัน เรียนรู้ในการปรับตัวอีกเล็กน้อย ต้องบอกว่าเราสามารถที่จะปรับตัวมาใช้กล้อง Panasonic ได้ง่ายๆเลยทีเดียวไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ ตัวผมเองเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 2-3 วันในการปรับตัว คุณสมบัติที่เพิ่มเติมของมันที่ผมมีความสุขกับมันอย่างการถ่ายวิดีโอแบบ Open Gate เนี่ย เรียกว่าหลังจากนี้ต่อไปผมคงขาด การถ่ายวิดีโอแบบ Open Gate ไม่ได้อีกต่อไปแล้วครับ ผมมีความสุขกับการถ่ายวิดีโอ Open Gate มากทำให้การทำงานเนี่ยมันง่ายขึ้นอีกเยอะเลยทีเดียว ผมสามารถที่จะ resize วิดีโอที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ไปลงใน TikTok ไปลงใน Shorts ไปลงใน Reel ต่อได้ ไปลงใน Story ใดๆต่อได้ ง่ายๆ โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปถ่ายวิดีโอเผื่อเหลือเผื่อ crop อะไรให้มากมากความนะครับ เราก็ถ่ายวิดีโอแล้วก็จัด เรียกว่าจัด composition แบบปกตินี่แหละ แต่ว่าสุดท้ายแล้วพอไปตัดต่อเนี่ย เราจะเห็นเองครับว่ามันเหลือพื้นที่ให้เราตัดต่อแบบสบายๆเลยทีเดียว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะเกลียด กล้องโซนี่ไปซะแล้วนะ เพราะตอนนี้นะครับผมก็ยังมีกล้องโซนี่อยู่แบบอีกหลายตัวที่พร้อมที่จะใช้งานแล้วก็ยังใช้งานจริงอยู่นะครับ รวมไปถึงอุปกรณ์เสริมของมันไม่ว่าจะเป็นเลนส์ต่างๆ ที่ผมก็สะสมไว้ใช้งานซะตั้งหลายตัวนะครับ วันนี้ผมคงยังไม่หนีจากโซนี่ไปไหน เพียงแต่ว่ากล้องที่ผมหยิบมาใช้เนี่ยก็คงเป็น Panasonic Lumix S5 Mark II แล้วก็ Mark IIX อย่างบ่อยกว่าอย่างมีนัยสำคัญแน่นอน ในอนาคตนะครับถ้าเกิดว่าโซนี่เนี่ยจะมีกล้องที่สามารถถ่ายวิดีโอแบบ Open Gate ได้เมื่อไหร่ วันนั้นน่ะเดี๋ยวเราค่อยมาตกหลุมรักกันใหม่อีกครั้งแล้วกันนะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยกับเพื่อนๆประมาณนี้ครับ วิดีโอนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ